ถ้าเกิดถั่งเช่านี่ขอแนะนำครับถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี สนใจโทรไปที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 นะครับโดยบริษัทโนวาออร์แกนิกแล้วก็ท่านที่แวะไปที่ขอนแก่นครับเรียนเชิญที่ เจ เจ by Memory นะครับรวมถึง เจ เจ muaythai ปอซาวน่าโอ้โหสถานที่นี้กว้างขวางแล้วก็เครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัยครับ ก็บริหารงานโดยคุณจิ้นเจเจครับเปิดบริการเที่ยงวันจนถึงเที่ยงขออภัยครับเปิดบริการเที่ยงวันจนถึงสามทุ่มนะครับทุกวันก็เรียนเชิญนะครับพรรคพวกของคุณจิ้นเจเจครับเจอกันได้ที่ขอนแก่นขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อครับยกนี้ยกสามนะครับคู่ที่สองของรายการครับศึกเพชรยินดีที่ราชดำเนินครับ คู่นี้นี่ต้องบอกว่าถูกที่ถูกเวลาเอาทีไปทีหนึ่งครับ เพชรเมืองศรีพยายามจะเดินเดินเข้าเอาละครับมาเตะแต่ว่าตัวเองก็เสียหลักเหมือนกันครับ
<laughs> นี่ครับ โอ้โหมุ่งมั่นเหลือเกินครับ เดี๋ยวต้องดูครับคู่นี้เรียกว่าโชว์ฟอร์มสวยๆโชว์ฟอร์มดีๆนี่โอ้โหอย่างที่คุณออสแจ้งไว้ครับมาจ่าฝูงจ่าฝูงรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์สมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมจ่าฝูงรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ ฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวถือว่าทั้งสองคนนี่ขึ้นหิ้งไปแล้วครับเป็นซุปตาไปแล้วแต่ว่า เพชรเมืองศรีกับเพชรนพเก้านี่โอ้บารมีมวยนี่ก็ แตะแตะระดับแชมป์เหมือนกันนะคุณน็อตนะ
เพราะว่าทุกทีนี่ทั้งคู่ก็ชกประมาณคู่รองกับคู่เอกครับ วันนี้ หนุ่มโบ๊ทครับเอามาออกให้พี่น้องแฟนหมัดมวยทั่วประเทศได้ดูกันเพียงคู่สองนะครับ เขี่ยล่างไปก่อนครับพยายามพยายามจะเดินโอ้โหแม่กาเอาอยู่เลยครับออกเน้นๆเลยนะครับวันนี้เพชรเมืองศรีครับอ่ะวงในดูครับจังหวะจับจังหวะไล่แขนไล่ขากันอยู่ครับออกไม่ได้ครับกรรมการสาตาต้องแยกเลยครับ
นี่แหละครับ โอ้โห ขวาสวยครับเพชรเมืองศรี มาเพชรนพเก้า นี่ครับมาขวาคืน มาเรียกว่ามวยมีระดับมวยเก่งๆเวลาชกกันแล้วแบบดูแล้วมันเนียนตาครับเวลาออกอาวุธ
คู่นี้นี่เป็นมวยเวทน้ำหนักค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับแต่ว่าออกอาวุธกันเนี่ยครับรวดเร็วมากครับ ไม่มีใครยอมใครครับ ซ้ายไปครับทางด้านเพชรนพเก้าหรือชื่อเดิมคือนพเก้าสิเจพินครับ ตอนนี้มาอยู่ในแคมป์ของเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับแข้งขวาไปครับยังติดบังอยู่นะครับเพชรเมืองศรีก็บังได้ครับ
ขวาครับ มา คู่นี้นี่ประเภทอาวุธสวยงามครับ ดูครับ ไอคิวหลักเหลี่ยมการออกอาวุธชิงจังหวะ โอ้โหแต่ว่ามาฝ่ายน้ำเงินนี่ดูแกมาเหมือนจะลักไก่เตะก้านคอหลายรอบแล้วนะคุณน็อตนะ
เขาเรียกว่าขโมยต่อยสงสัยดูฟลุกน้อยมากครับเกี่ยวได้เขี่ยล่างล้มไหมไม่ล้มไม่ล้มครับกรรมการเห็นว่าต้องแยกเลยครับเพชรเมืองศรีอพิมลศรีครับกางเกงสีแดงครับส่วนน้ำเงินนี่เพชรนพเก้าเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ ตามกันต่อนะครับได้ยินเสียงสวรรค์มาแล้วนะครับที่มุมน้ำเงินบอกว่าอัดฉีดนี่หลักแสนเลยครับออกมาพยายามจะชวนทะเลาะในครับจับได้ตีได้ไหมครับอ่ะพยายามจะยัดเข่าเข้าไปครับโอ้โหแต่ว่าแม่เพชรเมืองศรีก็โต้เน้นๆเหมือนกันครับ
อ่ะ ตอนนี้ยกสี่ครับ เพชรตัดเพชรเพชรตัดเพชรครับคู่นี้ เดี๋ยวต้องดูเพชรไหนแน่กว่ากันยกนี้ครับสตาฟทีมงานฝ่ายน้ำเงินบอกต้องเดินเร็วขึ้นครับเพชรนพเก้า โอ้โหเรียกว่ามาเมื่อกี้ชิงจังหวะสู้กันอาวุธวงนอกนี่มาช้ากว่าไฟแดงนิดนึงเพราะฉะนั้นตอนนี้มาลมลันพันตูวงในเลย
พยายามจะดับเครื่องชนแล้วนะครับเพชรนพเก้า แหมไปยึกยักยึกยักยืนคุยโอ้โหมาเลือกแล้วเอ้ามีศอกด้วยครับวงในตีได้ไหมครับพยายามจะตั้งไว้ตั้งกำแพงขวางไว้ก่อนครับกรรมการสาตาแยกออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ว่ารางวัลอัดฉีดมาปุ๊บนี่โอ้โหเล่นเกมเร็วขึ้นเร็วขึ้น ติด วงใน ว่ากรรมการแยกก่อนครับ
จังหวะเข้าในแล้วเพชรเมืองศรีแกมีจังหวะจับที่ทำให้เพชรนพเก้านี่อยู่ในในทรงที่อาจจะอุ้ยมาอาจจะไม่ได้เปรียบเท่าไหร่ครับตีได้ไหม มันใกล้เชือกไปนิดนึงอะครับกรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่ครับมาที่มุมที่มุมฝ่ายน้ำเงินมาส่งสัญญาณศอกศอกศอกมาเดี๋ยวได้ลุ้นเดี๋ยวได้ลุ้นมาลงทุนก่อนลงทุนก่อนเอาเกาะในเกาะใน กรรมการแยกก่อนครับ
กรรมการออกแรงเยอะหน่อยนะครับยกนี้ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยครับยกนี้ครับศอกมาครับ เพชรนพเก้าโดนแม่แข้งขวาเฉียวไปนิดเดียววงในกดมากดมามาแต่ดูครับกดได้นะครับขึ้นคอได้ครับแต่ว่ายังตีไม่ได้ครับ
อ่ะมาเริ่มส่งสัญญาณว่ามาเกมดีขึ้นครับฝ่ายน้ำเงินมาพอเดินเร็วแล้วนี่ครับอ่ะนักลงทุนขวางขวางขวาง ไอ เอาศอก อ่า โอ้โหตอนนี้แบบนัวเนียนัวเนียอ้าวศอกมาอีกโอ้โห
งัดมาทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ทางด้านเพชรนพเก้าครับเงินแสนตอนนี้หาได้ที่ไหนหาได้ที่ราชดำเนินนี่แหละครับเอาล่ะครับกดมาแม่แต่ว่าลูกขวางลูกขวางแม่ตีคืนไปเลยนะครับเพชรเมืองศรี
ว่าตอนนี้ครับ มาทีมงานฝ่ายน้ำเงินบอกน่าทำถูกแล้วเดินเดินแล้วขยับมาวงในจับได้จับได้จับได้ไอ้ กรรมการแยกก่อนครับ
โอ้โหคู่นี้ครับว่า ยกสี่นี่เห็นอะไรเยอะแยะเลยนะครับ อ่ะ ทางด้านเพชรเมืองศรีแข้งขวาหลุดมาแต่ว่านี่ครับมามีถีบทำลายจังหวะไว้อีกครับโอ้โหวันนี้นี่เหลี่ยมตัวเหลือกินเหลือใช้
หมดยกครับอ่ะถ้าเกิดว่าฝ่ายน้ำเงินเพชรนพเก้ามาอีกสาม เป็นแปดแสนแล้วครับตอนนี้รางวัลพิเศษคุณออส
โอ้โห ก้อนใหญ่เลยนะครับอัดฉีดให้กับเพชรนพเก้าครับ เวลาเหลืออีกสองนาทีเศษๆครับอ่าแปดแสนได้ไม่ได้ครับพยายามจะงัดมาทุกอย่างเหมือนกันนะครับเวลาที่เหลือ
โอ้โหเรียกว่าวันนี้ถ้าโชว์สวยๆนะครับหาเวลาอีกประมาณสองนาทีกว่าๆนี่ พลิกสถานการณ์กลับมาเป็นผู้ชนะได้นี่โอ้โหรวมค่าตัวรับกับค่ายนี่ร่วมล้านบาทเลยนะคุณออสนะ
ห้าแสนเราเคยเห็นแล้วนะครับ เฉียบขาดปอพงสว่างครับลูกศิษย์จาตู้ครับ ก่อนหน้านี้นี่เคยได้ไปห้าแสนครับแล้วก็ เพชรพนัสนอนวัดยิมนะครับอีกคนหนึ่งครับ อ่ะวันนี้แปดแสนได้ไม่ได้ครับโอ้โหแต่ว่าเพชรเมืองศรีก็ไม่อยู่เป็นเป้านิ่งด้วยครับเป็นมวยชกในเกมตั้งรับที่ค่อนข้างจะนี่ครับเก็บอาวุธเก่งครับแต่เฉียวไปนิดเดียวครับเมื่อสักครู่
ว้าเมื่อกี้นี่เกือบครับเกือบเกือบจะหวังผลได้ โอ้โหแต่ว่า ว่า อย่า ระบบป้องกันตัวก็ต้องมีเหมือนกันนะครับฝ่ายน้ำเงินว่าถ้าเกิดเดินเปิดเกมชวนทะเลาะอย่างเดียวนี่โอ้ยนี่แหละครับคุณออสโอ้ย
โอ้ย โอ้โหใครเตะใครครับเนี่ย เผลอไม่ได้เลยอ้าวโดนฮุกซ้ายไปทีนึงครับ อ่ะพยายามจะเหวี่ยงครับเหวี่ยงหมัดครับโดนไม่โดนครับท่องไว้ในใจครับแปดแสนครับอีกนาทีครึ่งครับ
โอ้โหนี่ครับมา แปดแสนมายุคนี้ครับยุคนี้มาชกเพียงแค่ห้ายก มาจะทำได้หรือเปล่าครับ แปดแสนนี่เฉพาะรางวัลพิเศษนะครับยัง ยังไม่รวมกับค่าตัวครับอ้าวขยับเดิน โอ้โหโอ้โหศอกกลับ มาตอนนี้มีอะไรต้องใส่แหลกแล้วครับฝ่ายน้ำเงินเพชรนพเก้าโอ้ย
น้ำกระจายเลยครับเตะเฉียวเมื่อสักครู่ อ่ะ
โอ้
เวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ โอ้โหมาทุกอย่างเลยนะครับเพชรเมืองศรีเดินก็ได้ถอยก็น่ากลัวครับ พยายามจะไล่อย่างเต็มที่แล้วครับ แต่ดูว่าเวทีมันเหมือนจะกว้างกว่าปกติครับใช้พื้นที่เวทีนี่คุ้มจริงๆครับเพชรเมืองศรีเดี๋ยวออกซ้ายออกขวาครับ
โอ้โหนี่ครับ ทีมงานด้านล่างบอกว่าการคอการคอ นี่ครับโอ้โหเรียกว่าถูกอกถูกใจนะครับทั้งทั้งท่านผู้ชมชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะครับ นี่นะครับสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนี่เขาบอกว่าสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วนี่ต้องแวะมาเลยครับมารับชมศิลปะแม่ไม้ muaythai ที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนิน มาถือว่าเป็นสนามมวยมาตรฐานครับที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย อือหือนี่ครับโอ้โหแต่ว่าเวลามันงวดเข้ามาทุกทีแล้วครับ
หมดยกสุดท้ายนะครับ คู่ที่สองในการถ่ายทอดสดครับเพชรเมืองศรีกับเพชรนพเก้าครับ เดี๋ยวดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับด้านล่างมีกรรมการปีชากรรมการชุมพลแล้วก็สินชัยครับ ด้านบนนี่กรรมการศาสตราสุภาใสครับ เดินหยิบใบคะแนนครับ แล้วก็ไปที่มุมแดงครับเพชรเมืองศรีอพิมลศรีครับเปลี่ยนสีเสื้อมาใหม่ด้วยนะครับไฟนี้ก็เอาชนะคะแนนเพชรนพเก้าเพชรยินดีอาคา